ครับทุกคนคงทราบดีช่วงเวลาลดกระหน่ำในห้างสรรพสินค้าลิฟต์มักจะเต็มแบบนี้ครับแต่คุณก็ยังขอเบียดอีกสักคนจนสุดท้ายในคืนวันเสาร์สามีของคุณก็เลยต้องสั่งว่าพรุ่งนี้ผมจะไปรอที่ชั้นเก้าก็แล้วกันนะโอ้ล่ะล่ะแต่ว่าก่อนจะขึ้นไปถึงเนี่ยมันกลับมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โหเละพังโอ้ ครับ แย่เลยครับ ครับข้าวของจะยังอยู่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าที่แน่ๆตัวคุณคงต้องบาดเจ็บแน่นอนเลยครับครับการขึ้นลิฟต์ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับผมมีตัวอย่างมาให้ชมว่ามันหมายถึงอะไรกัน นี่คือลิฟต์จำลองที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับแน่นอนว่าลิฟต์ก็ต้องขึ้นลงอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันกำลังขึ้นครับในนั้นเราใส่เครื่องกระเบื้องทั้งจานแล้วก็แก้วน้ำเอาไว้ดูเหมือนพนักงานโรงแรมเข็นรถอาหารออกมาจากลิฟต์ยังไงอย่างนั้นนะครับและต่อไปก็ได้เวลาที่ลิฟต์จะร่วงลงมาแล้วครับผมว่าผมถอยออกไปห่างๆก่อนดีกว่านะครับเนี่ย ครับ โอ้โห ว้าว ว่าเราย้อนกลับไปดูภาพช้าการแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยของจานพวกนี้อีกครั้งดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นครับมันร่วงลงมาแล้ว บอกได้ทีว่าโอ้น่าสงสารหุ่นของเราจริงๆครับ room service ของเราพบจุดจบซะแล้วแต่ว่าเราจะไม่ลองคิดหาวิธีเอาชีวิตรอดจากโศกนาฏกรรมนี้บ้างเลยหรือยังไงกันครับเราจะกระโดดออกจากลิฟต์ได้ทันก่อนมันจะตกถึงพื้นหรือไม่อ่าแบบนี้ครับมันเป็นวิธีที่ทำได้จริงเหรอหรือว่าเจ้าของทฤษฎีนี้คิดขึ้นให้ขำๆเท่านั้นเองเลยครับคุณเอริชมัน
เรื่องแบบนี้คงต้องคิดให้ดังๆหน่อยแล้วล่ะค่ะ คำถามมีอยู่ว่า เราสามารถเอาชีวิตรอดจากลิฟต์ที่กำลังตกพื้นด้วยการกระโดดออกมาได้หรือไม่ ข้อที่หนึ่งได้ ข้อที่สอง ไม่ได้ หรือว่าข้อที่สามอืมต้องเป็นลิฟต์ที่ไม่มีหลังคาเท่านั้น เพราะเราต้องกระโดดให้สูงเท่าที่จะทำได้ในเมื่อมีหลังคาอยู่
เตอร์ฟลอเรียนนั่นเองนะครับเพื่อนผมเองครับเขาเป็นคนที่ชอบปีนเขาแล้วก็การกระโดดลงมาจากที่สูงมากเลยทีเดียวครับตอนนี้เขาจะมาพิสูจน์ให้เราเห็นกันจ่าๆว่าเราจะสามารถกระโดดออกจากลิฟต์ได้ทันเวลาหรือไม่ครับผมต้องขอเสียงดนตรีบรรเลงเพื่อความตื่นเต้นนิดหนึ่งนะครับทอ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  เอาเอาละครับดรฟลอเรียนดูจะพร้อมแล้วนะครับส่วนผมก็เออ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าระยะความสูงนั้นอยู่ที่สิบเมตรนะครับความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจจะต้องแก้ไขด้วยรถพยาบาลเลยก็ว่าได้ข้างบนพร้อมไหมดีครับผมเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจฮะรีบขยับหนีก่อนดีกว่าครับ โอ้โห ครับยอดมากครับปรบมือให้กับดรฟลอเรียนด้วยครับ จากเหตุการณ์ที่เห็นเมื่อครู่นี้แสดงว่าเขายังปลอดภัยดีอยู่นะครับแต่ว่าสลิงที่ติดเอาไว้ที่หลังน่าจะเป็นตัวช่วยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าความสามารถส่วนบุคคลกันแน่ครับผมว่ารีบกลับไปดูภาพช้าให้หายข้องจิตข้องใจกันเลยดีกว่า ยังยืนดีอยู่ครับลิฟต์ร่วงลงมาแล้วครับเมื่อเราสังเกตจากภาพช้าให้ดีๆนะครับก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถกระโดดได้เลยนะสิครับก็ใครจะมีเวลาไปคิดถึงเรื่องนี้กันล่ะครับจริงไหมครับแล้วดรฟลอเรียนกับลิฟต์ก็อยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักด้วยนะครับใช่ไหมล่ะครับซึ่งการกระโดดสูงหรือแม้แต่การเคลื่อนไหวใดๆก็ตามในสภาวะไร้น้ำหนักนั้นเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยถึงเราจะมีเวลาเหลือเฟือแล้วก็ทรงตัวดีๆก็ตามแต่นะครับเราก็ต้องกระโดดให้ได้สูงประมาณจิงโจ้ยักษ์เลยครับเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบเพื่อให้ทันกับความเร็วของลิฟต์ที่กำลังตกขอบอกว่ามีน้อยคนมากครับที่ทำได้เพราะฉะนั้นคงจะไม่ต้องพูดต่อไปอีกแล้วครับว่าลิฟต์กับหลังคานั้นเป็นของที่ไม่ถูกกันเลยครับเพราะว่าทั้งข้อหนึ่งและข้อสามนั้นผิดทั้งคู่ครับและที่ถูกต้องคือข้อสองครับ
โอ้ ว้าว โอ้เยี่ยมเลย
ดีจังเลยนะ
ว้าวว้าวว้าว
ครับเพื่อไม่ให้กลายเป็นโรคกลัวการใช้ลิฟต์ขอย้ำว่าการเดินทางด้วยลิฟต์ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับสายพานสามารถรับน้ำหนักของลิฟต์ได้ถึงห้าเท่านะครับแล้วในลิฟต์ก็มีทั้งปุ่มฉุกเฉินและก็ปุ่มหยุดอัตโนมัติด้วยนะครับแต่ว่าผมขอแนะนำว่าเวลาขึ้นลิฟต์นั้นให้นอนไว้นะครับผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นศีรษะเราจะไม่กระแทกเพราะว่ามันสัมผัสพื้นอยู่แล้วนะครับแรงเฉื่อยขณะลิฟต์ตกจะไม่ส่งผลต่อการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักหรือว่าอวัยวะภายในฉีกขาดหรือว่าการบาดเจ็บใดๆก็ตามลืมไปได้เลยครับและถ้าโชคดีได้ตกลิฟต์พร้อมกับไรเนอร์คามุนแล้วเขานอนลงบนพื้นคนแรกแล้วก็คุณจะไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยครับเหมือนมีถุงลมนิรภัยเคลื่อนที่กลับไปที่คุณเอริชมัน